ก่อนค่าดองก่อนตอนใด
เข้า นั่นบ่
ก็ค่าดองกันเงินอหย่างเอาเงิน 6 บาทแดงแดงก็เงิน6
โอ้เบิ่งเด้อ
บาทเป็นหยังคือสีแดงข่อยว่าเงินสตางค์แดงตะกี้เนาะ
แล้วมาวันนี้พี่เอ้ยพี่หากพี่มีสัจจะบ่มาแข็งมาต้มกะบ่ว่าสิเอาหยังกะบ่โทรมาบอกเนาะ <laughs> ก็สิได้ว่าไว้จักหน่อย
ว่าจังซี่
เอาได้ยัง
ได้
ล่ะ
ดอกสิ
อยู่เอาก้อนนี้ก็ได้เอาอีกนะ
เออบ่เป็นหยัง
เอาอีกเนาะ
เอา
ยืนเถอะนะ เอาก่อนตกลงให้พอดอมาขอ แล้วมาบัดนี้พี่เอ้ยพี่หากพี่มีสัจจะบ่มาแกงมาต้มบ่มาลมมาหลอกบ่มา ยอกน้ำเล่นให้ปลา เต้นดอกตื่นตายนอพี่เอ้ย สาวเบื้องนักปรารถนาแต่ไอพี่จันอ้วมคนเดียวบ่หมายเที่ยวหลายทางย่านวางเวลมเล อกเสน่หาน้องย่านนอนของข่มคืนย่านเด้น้องย่านความรักเฮาทั้งสองบ่ราบรื่นย่านทางห่างดอกห่างกัน เด็กแล้วพี่เสียงไก่ตบปีกจันกองสนั่นลองหลอกผู้สาวลงตีโคกลงต่อยมองหัวคุม น้ำหมอกคุ้มยำเศร้าเสียงกาเว้าห้องวิ่งวอน พี่สิหนีเมื่อนอนหรือสิพักอยู่พี่เฮือนน้องหรือว่าใด ตกได้บ่ขั้นตกลงว่าได้เมื่อบอกแม่พี่มาขอเด้อพี่เด้อ เงินบ่พอสิขายควายทั้งให้หน้าตากลาง หีดพ่อแม่ประเพณีลาวค่ะอีสานเฮาตั้งแต่ปูเงิน6 บาทมาสัวกับผ้าขาวเด้อทอนั้นพี่จำมันหรือว่าใด หากมันเป็นตาได้สิลงใส่ยามตอนลีถือกปลาซิวและกุ้งเอามาไว้ ถ้าใส่ ง่าย ขอความรักพวงและไอ้นี่อย่าพร่างให้สมดังมโนปองเป็นเจ้าของสาวพวงให้สวงกาย สบายเนื้อ พี่เอ๋ยพี่ของในไก่ในเสือเหลือกินบ่ต้องห่วงเดือกเล่าเลิกคุมควงเอาน้ำมาเข้ายามเศร้า สิหง มา เมื่อเด้อพี่กลับคืนเมื่อยาซาวันใหม่จังเจอกัน เมืองสวรรค์บ่ทันมีดอกคำคืน มือแลงนี้
ฟังยามใดก็ม่วนคือเก่าเนาะ
ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้น
พลังงานข่อยเบิด
พลังงานเคยเบิด แต่ละคนแต่ละคนสอนเส
เอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง
ปิดถนนลำกันเลยนะคะ
อันชีวิตหมอลำ
หนูได้ช็อตนี้นะ ท่านนี้นะ
คันยามเข้าพรรษากะพากันมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ ไอ้ผู้เพิ่นลำม่วนกะม่วนอยู่คือเก่าคันผู้ลำบ่ม่วนกะบ่ม่วนบ่ม่วนคือเก่าแต่ว่าม่วนแล้วก็คือเก่าล่ะล่ะซุมื้อนี้ เป็นหยังจังว่าม่วนแล้วก็คือเก่า มันก็คือเก่านั่นตัว ฟังหมอลำบ่ฟังเบิ่นหมอลำเนาะฟังเพลง คันมีดนตรีขึ้นชุดถึงถึงชุดชุดถึงถึงชุดถึงถึงชุดชุดถึงถึงเอาโลดจังม่วนบ่ม่วนลำว่ามันย่านผีหลอก <laughs> แต่มันข่อยนายซุมื้อเดี๋ยวข่อยอยากลำเขาก็บ่ให้ข่อยลำแหน่
ให้ลำอยู่ดอกเอาลำโลด
แม่บ่
เต้ยเต้ยเต้ยลำแต่ยามไหนเต้ยถ้าแม่เต้ยเถาะพันมา
แม่ลำเพิ่นเห็นไหม ลำเพิ่น
สิลำเพื่อนว่าจังไดหรอกก็คือมันมีความลำ
จักแล้ว
ว่าบ่มีผู้เป่าแค้นบ่มีผู้อันเล่นดนตรีใส่แหม
นั่นนี่ นั่นนี่
โอ้ย
นั่นนี่
บ่แค้นข่อยสิบ่หอบขึ้นก่อนติ
ตายนี่เอามันตายในหน้าที่เลย
ขึ้ นเดือนหนึ่งแล้วว่างั้น
นั่น
ไปเลย
ขึ้นแล้วบางยาเดือนหนึ่ง
ให้หมอแค้นข่อยหันใจจักบาทแหน่เห็นมาเจ้าก็ย่าเฉียวหลาย
ให้มันตายในหน้าที่เลย
ย่าเฉียวพ่อปานกันไปลักเบ้าน้องเมียหลายเถาะ
ว่าได้เขียว
เอาแกนดวงใหญ่บ่แม่นบ่เออ้พระลำเพิ่นน่ะ
โอ พ่อใหญ่อันนี้ พูดน่ะ
นั่งรุ่นจะได้ก่อนไป ฮะแม่
ก่อนนั่งรุ่น
นั่งรุ่นไหนไป
ก่อนนั่นบ่
เฉียวพ่อปานเพิ่นไปลักน้ำน้องเมียได้ดอกนี่
ก่อนแก้ตัวเขาไหม
ก่อนมือนั่นบ่ ฟังแต่เสียง
อ้าวสิลำให้ฟังอยู่ดอกลำเพิ่นก็ได้
พอจะท้องว่าขอเสียเราแก้ตัวนั่งรุ่นมันอยู่เล่า
ได้บ่บูนี่มือไหนบ่คือมือเก่านั่นบ่
มือว่าก็พอยีวิน
นี่ล่ะพี่น้อง
ฟังแต่เสียงสำเนียงเย้ยพญาเผยพุ่นเปียบหาแนวเทียบหยอกเจ้าไฟเทวเอาเข้าใส่หู
มาซ้อม
เสียงมันดีจัง
ลุ้นเอ๋ยลุ้นมา
เสียงดีบ่หมู่เจ้าว่า
เสียงดีคัก
อยากเห็นอยากหูผู้ใดจะสั่งมามวนสำนวนหวานเด้อพันต้องให้ลุ้นน้องเอากะสัน ยังบ่ทันเห็นหน้าแต่ว่าใจไหววันคิดลำพันอยากพบพ่อพี่สาวซอให้สาว
หมอลำข่อยสู้อันหมอแคนก็สู้คัก
มือ ลุ้นไหลลุ้นใจยังคิดเอาบ่อยากเชื่อคำยายจ๋า
โอ้ยว่าเล่นว่าให้แห้งโลด
ว่าเสียงหมูเสียงหมาเขายายา
เราทวนอยู่มื้อนั้นเราบ่รอด
ก็ฮู้จัก
เดี๋ยวถ่ายแค้น
ยาวเอา
เราถ่ายแค้น
เสียงคนจ๋าจริงแท้ล้นนั่งฟังคักแน่แม่ยายยายเสียงซ่อนบ่ยอม
เอาก้อนติ ก้อนนี้ก้อนติ
อันนี้แล้ววอร์มไว้ก่อน
ให้ดอกเป็น ได้อยู่แล้วมั้ง
แม่มา
หาบ่ลืม
ไอ้ท่อง งวดนี้ผมให้เวลาเรา2 เดือนเด้อก่อนนี่แต่ผมมางวด
บ่ได้เว้า
แต่ว่าบ่ได้บ่มาง่ายยันแล้วบ่ได้ก่อนนี่งวดที่แล้ว
ยาวเติบบ่
บ่ยาวปานใดดอกอ่ะ
นั่งอยู่บ่นั่งอยู่บ่
โอ้ยืนก็ได้
ยืนก็ได้ นั่น มันก็อยู่นำละเว้ย
ล้วนเอ๋ยล้วนฟังแต่เสียงสำเนียงเยยพญาเปยปุ่นเปียบหาแนวเทียบหยอกเจ้าไฟเดวเอาเข้าใส่หู รุ่นนางเอ๋ยมาอยากเห็นอยากหูผู้ใดจะสั่งมามวนสำนวนหวานคันพันต้องให้รุ่นน้องเอากะสัน ยังบ่ทันเห็นหน้าแต่ตาใจไอ้วันคิดลำพันอยากพบพ่อพี่สาวเจอให้เต่า เมือง รุ่นนางเอ๋ยใจยังคิดเอาบ่อยากเสื้อคำใหญ่จางว่าเสียงหมูเสียงหมาเท่ายายายอุ้ยเล่าเอา เสียงคนจ้าจริงแท้รุ่นนางฟังคักแน่แม่ยายายเสียงซ่อนบ่ยอมให้ดอกพบเห็น ตาเป็นผมใบคอยสิคงเต้าคืนกลับพี่สาวเดินพร้อมรับขอบสวนแล้วชวน เอิน รุ่นนางเอ๋ยเพิ่นนำเสียงสำเนียงตานคำหวานหวานบ่อยากเต่าและย่านพี่สาวเล่าเขียดแค้น เอ้ย ที่คืน คง แม่นเต้าปังสิคืนคง เข้าสู่ปังนอลุ่นนางเด้อ ลุ่นนางเอ๋ย
ปี๊
นี่
ด
จบอยู่บ่มัน
ของแท้ ได้เลย ได้เลย
บ่ได้เว้าจักมือดอกคือ
สมาม่วนแท้
นี่มัน
อือฮึ
เจ้ามาดงหมอลำนี่ฮะเจ้าเสียงดีคือเราไหมคอย
บ้า
เอาเจ้าจักก่อนแหน่
มันสิบ่อยากอายติ
ไอ้บ่อยากให้เราเสียงให้เราเล่าให้เราฟัง.